ล่าสุด ‘มาริโอ้ เมาเร่อ ถูกวิจารณ์แรงจนไม่อยากออกจากบ้าน นับเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนๆ ที่มีแฟนออกมาพูดถึงและร่วมส่งกำลังใจให้กับพระเอกซุปตาร์อย่าง ‘มาริโอ้ เมาเร่อ กันอย่างล้นหลาม หลังเจ้าตัวต้องเจอกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับรูปร่างในลักษณะทำนองว่า มาริโอคือไม่ดูแลหุ่นเลย ล่าสุดเห็นคลิปใน ติ๊กต็อก แฟนคลับเอามาลง หน้ากลม ช่วงล่างใหญ่ ร่างหนา ดูเป็นคนทรงอ้วนง่ายด้วย และจากเหตุการณ์ดังกล่าว ล่าสุดมีผู้สื่อข่าวได้เจอกับ ‘มาริโอ้ เมาเร่อ ในงานรอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์ขุนพันสาม จึงได้เข้าไปสอบถามความเห็นของเจ้าตัวเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งพระเอกหนุ่มก็ได้ยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่า จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียส แต่แอบรู้สึกเสียใจนิดนึง เพราะว่าบางทีคนเราอ้วนหรือเปล่าหรือว่าบวมผงชูรสหรือเปล่า ซึ่งวันนั้นผมอาจจะกินผงชูรสเยอะหรือเปล่า หรือโซเดียมมันเยอะ พอถ่ายมุมกล้องอะไรต่างๆมันก็นะ แต่ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธมันเป็นเรื่องปกติ และผมพยายามดูแลตัวเองอยู่ในทุกวัน วันนั้นเราอาจจะกินผงชูรสหรือทานอาหารมีโซเดียมเยอะไป ไม่หรอกครับจริงๆ วันนั้นผมก็ไม่ได้กินอะไรเยอะเลย หรือพอดีชุดที่ผมใส่คืออยากใส่ชุดเก่ามันก็เลยเล็กนิดหนึ่ง ถามถึงการถ่ายภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์ เห็นว่าต้องเสี่ยงชีวิตเยอะ สุดๆครับเป็นเรื่องที่เสี่ยงชีวิตมากในขั้นตอนการถ่ายทำ แต่เราก็รู้ว่ามันจะต้องคุ้มค่าและสมกับความเป็นขุนพันธ์อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับเสี่ยงสุดในชีวิตเรื่องการผมก็คือคงจะเป็นฉากระเบิดตามที่เห็นกันในตัวอย่าง เป็นฉากที่ต้องใช้บอมลูกใหญ่ ซึ่งในตอนนั้นมันตุ้มก็กวดหินขึ้นมาโดนหน้าผมด้วย ส่วนหูก็คือดับไปเลย ในใจตอนนั้นคิดอะไร ตอนที่มาทำงานในใจระครับก็ไม่รอดแล้วในใจนะคือผมมีหินกระเด็นมาโดนหน้าเราปุ๊บเราก็กลัวว่าจะเสียโฉม ยิ่งหน้าบอบบางด้วยก็กลัวครับ กลัวว่าจะเป็นรอย นอกจากบอมแล้วยังมีปัญหาเรื่องอื่นอีกไหม ก็นอกจากบอมคงเป็นเรื่องการกระโดด เพราะว่าผมมีปัญหาเกี่ยวกับเข่าและหลังไม่ค่อยดี